สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Healthy and Beauty ค่ะ วันนี้นะคะกิฟพาคุณผู้ชมมาที่ร้าน Hair Today ค่ะ ซึ่งขอบอกเลยค่ะว่าวันนี้นะคะกิฟจะพามาคุยกับช่างผมมืออาชีพสำหรับวัยรุ่นหรือว่าสาวๆคนไหนที่อยากจะดัดผมสไตล์เกาหลี แล้วก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ วันนี้กิฟจะพามาพูดคุยกับอาจารย์ท่านนี้กันค่ะ แต่จะเป็นใครอย่างไรนั้นเดี๋ยวติดตามกิฟเข้าไปชมด้านในค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงแฟชั่นตอนนี้นะคะหนีไม่พ้นกับแฟชั่นสไตล์เกาหลีค่ะโดยเฉพาะการดัดผมนะคะวันนี้กิฟจะมาพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักกับช่างผมมืออาชีพพี่บังออนทวีคูณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกพี่ออนนะคะ
ค่ะ
ค่ะพี่ออนคะพี่ออนเปิดร้าน Hair Today นี่มากี่ปีแล้วคะ
มาประมาณ30กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้เรียกได้ว่ามืออาชีพแบบว่าไว้วางใจได้เลยพี่ออนเริ่มก้าวเข้ามาเป็นช่างผมมืออาชีพได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็ เริ่มจากการเรียนรู้ค่ะจากสถาบันชื่อดังหลายแห่งค่ะ
อืมค่ะแล้วก็นำเอาเทคนิคต่างๆมาประยุกต์
ค่ะมาประยุกต์ใช้ค่ะ
โดยเฉพาะตอนนี้โอ้โห
แต่
นิยมมากสไตล์
ใช่เมื่อล่าสุดนี่ก็เพิ่งเข้าไปอบรมดัดผมที่ประเทศเกาหลี ตัดผมสไตล์เกาหลีค่ะ
ค่ะ
อ่า
ร่วมงานกับ
บริษัทลอรีอัลค่ะ
อ๋อ
ได้รับเลือกให้ไป
อันนี้ได้ข่าวมาว่าเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดระยองด้วยที่ได้ไปประเทศเกาหลี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะกิฟก็มีคุณผู้ชมทางบ้านซึ่งสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดัดผมมากซึ่งเพราะว่าในเรื่องของการดัดผมสไตล์เกาหลีเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าหาร้านที่แบบถูกใจยากถ้าพูดกันตรงๆอันนี้พี่ออนก็มีวิธีแนะนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การดัดผมนี่มีกี่แบบยังไงบ้างคะ
การดัดผมก็จะมีดิจิตอลแล้วก็แบบทั่วๆไปค่ะ
ค่ะ
แบบดิจิตอลเราก็จะสามารถคลายรอนผมให้ลูกค้าได้ แต่ก็จะต้องเลือกสภาพเส้นผมด้วยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าผมตรงก็ไม่จำเป็นต้องดัดดิจิตอลก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สไตล์เกาหลีก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็จะสามารถดัดได้นะคะ ใช้เวลานั้นก็ไม่นานประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเราจะดัดนั้นดิจิตอลแล้วก็คลายลอนอ่ะใช้เวลา3-4ชั่วโมง
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็ไม่นานนะก็
แล้วอย่างนี้อยากให้พูดถึงความแตกต่างนิดนึงว่าทำไมถึงดิจิตอลกับธรรมดาเนี่ยทำไมถึงแตกต่างกันนะคะเนี่ย
อืม ก็ ดิจิตอลนี่เราสามารถคลายลอนผมเก่าได้ทั้งหมดเลยแล้วเราก็เริ่มดัดใหม่ค่ะลอนผมไม่ซ้ำซ้อน
อืม อ๋อค่ะ ก็เลยใช้เวลานานหน่อย
ใช
แต่ว่าคุณภาพของเส้นผมอันนี้พี่ออนพิจารณา
่ ก็คมกระชับค่ะคมกระชับค่ะสวยคงความสวยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เงานุ่มเงา
ในส่วนของผมเสียอันนี้ยังไงอะคะพี่ออน
ผมเสียเราก็สามารถดัดได้นะคะเราจะมีสูตรทรีทเมนต์นะคะ
อืมค่ะ
สูตรสำหรับผมแห้งเสียเราก็ดัดได้ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของดิจิตอลกับแบบธรรมดา อันไหนเส้นผมจะเสียมากกว่ากันหรือว่ายังไงอะคะ
ไม่เสียทั้งสองแบบค่ะถ้าเกิดเราต้องดูสภาพเส้นผมนิดนึงค่ะถ้ายังดัดไม่ได้ก็ต้องให้ลูกค้าทำทรีทเมนต์ไว้ก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าผมแบบทำสีหรือทำเคมีมามากจนเกินไปเราต้องเลือกผมค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะได้แอบคุยกับพี่ออนเบื้องต้นในเรื่องของการไปอบรมที่ประเทศเกาหลีซึ่งพี่ออนบอกว่าแตกต่างจากบ้านเรามากอันนี้อยากให้พี่ออนแนะนำเล่านิดนึงว่าเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ดัดผมสไตล์เกาหลี โดยวิธีการดัดดิจิตอลนะคะส่วนที่ว่าลูกค้าไม่ต้องการส่วนไหนให้ฟุ้งฟูค่ะเราก็จะสามารถทำให้ตรงนั้นเรียบตรงได้แล้วเราก็จะเน้น
ค่ะ
เลือกส่วนที่ลูกค้าอยากจะ ให้เป็นลอนค่ะ
ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากบ้านเราที่บอกว่าต้องรอก่อนคือถ้าสมมติว่าจะยืดโคนก็ต้องยืดแล้วก็กลับไปฟื้นบำรุงก่อนแล้วค่อยมาดัดต่อ
ค่ะ ค่ะซึ่งก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าของบ้านเขามันทำได้โดยทันทีค่ะ
อันนี้ อื
ทำได้โดยทันทีก็คือเราทำในเวลานั้นเลยแล้วก็คือคลายเราเสร็จแล้วก็ดัดได้เลยค่ะ
ม ค่ะ แล้วพี่ออนบอกว่าเกาหลีกับญี่ปุ่นก็ดัดผมแตกต่างกันซึ่งรูปหน้าจะไม่เหมือนกัน
ค่ะแตกต่าง ใช่
ค่ะยังไงคะ
สไตล์เกาหลีถ้าเกิดว่าลูกค้าหน้าตาอวบๆหน่อยดัดแล้วก็จะดูหน้า soft ลงนะคะดูหน้าไม่
อืม
ก็จะดูหน้าลูกค้าเรียวยาวขึ้นแต่ถ้าเปิดเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะลอนผมมันจะออกป่องๆค่ะจะดูหน้าลูกค้ามีเนื้อนิดนึง
นั่น ค่ะ อ๋อนั่นก็คือเราก็ต้องดูโครงหน้าด้วย
ใช่ต้องดูโครงหน้านิดนึง
ถ้าเกิดสมมติว่ามาแบบอ่ะโอเคเป็นคนที่ไม่มีแก้มซึ่งหน้าเรียวเล็กเราก็จะดัดผมสไตล์เกาหลีได้สไตล์เกาหลีก็ได้หรือว่าสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้ซึ่ง
ค่ะ ใช่ ดัดได้ ได้ได้ค่ะ
ผมก็จะแตกต่างกันแต่ถ้าเกิดสมมติมารูปหน้าอูมแน่นอนว่าต้องเป็นสไตล์เกาหลีแน่นอน
ใช่ ใช่ ใช่ต้องให้ดัดสไตล์เกาหลีเท่านั้น
ค่ะอย่างนี้นอกจากการดัดผมสไตล์เกาหลีแล้วพี่ออนยังมีบริการอย่างอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ ก็มีบริการต่อผมต่อเล็บค่ะ
ค่ะ
นวดหน้า
อ๋ออันนี้คือทางร้าน
ใช่
ค่ะ แต่ว่ามาที่นี่จะขออย่างอื่นขออุบไว้ก่อนแต่ว่าเราจะคุยกันถึงเรื่องของการดัดผมก่อน
ค่ะ
ค่ะทีนี้การดัดผมถ้าเกิดสมมติว่า วัยรุ่นดัดออกไปแล้วส่วนใหญ่จะบอกว่าเซ็ตไม่ได้อันนี้พี่ออนมีวิธีแนะนำไงคะ
ค่ะ ก็จะก่อนลูกค้าออกจากร้านเราก็จะแนะนำทุกครั้งเลยว่าต้องเซ็ตผมแบบไหนทำยังไงเวลานอนแม้กระทั่งเวลานอนก็บอกลูกค้าว่าต้องนอนแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าสามารถเซตเองได้ค่ะจะก่อนออกจากร้านเราก็จะบอกลูกค้าทุกครั้ง
ค่ะและในส่วนนี้พี่ออนแนะนำเรื่องรูปหน้าอะไรไหมคะ
ก็จะดูจากรูปหน้าลูกค้าค่ะเวลาวางแกนผมเราก็ต้องดูรูปหน้าลูกค้าค่ะอย่างของน้องกิฟเนี้ยคือถ้าหน้าแบบเนี้ยเราก็ต้องวางแกนอีกแบบหนึ่งอะค่ะแล้วแต่ใบหน้าของเราค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ การวางแกนนี่บอกได้ไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่แบบหรือว่าวางยังไงอะไรยังไงคะ
จริงๆเทคนิคการวางแกนมันมีไม่กี่แบบค่ะแต่อยู่ที่รูปหน้าของลูกค้าเพียงแต่มันจะวางตั้งกับวางอย่างเงี้ยค่ะตั้งกับหงายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าวางตั้งนี่คือรูปหน้าแบบไหนอะคะ
ถ้าลูกค้าหน้าอวบมากๆอ่ะเราก็จะวาง
แนวตั้งเพื่อที่จะให้เรียวลงมา
ตั้งค่ะใช่ ใช่แต่เกาหลีค่ะสามารถวางอย่างนี้ได้ค่ะแล้วหน้าก็เรียวด้วย สไตล์เกาหลีสามารถวางอย่างนี้ได้นะคะสามารถวางมาอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ คือวางเป็นแนวนอน
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นในช่วงที่สอง
ใช่ ใช่
ทีนี้มาในส่วนสำคัญ ขนาดของแกนเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่บอกว่าจะดัดเกาหลีเนี่ยคือจะเป็นแกนที่แบบขอใหญ่ๆ
ค่ะ ใช่
ถึงจะแบบว่าจะไม่ขอรอนเล็กแล้วสมัยนี้
ใช่
อันนี้มีรอนแกนกี่ไซส์คะ
ก็จะมีรอนก็จะมีถึง4ไซส์อะค่ะ สี่ไซส์แต่จริงๆแล้วว่าด้านหน้าจริงๆแล้วเวลาออนจะดัดผมให้ลูกค้าก็จะใช้แค่รอนเดียวด้านหน้านะคะส่วนมากจะใช้แค่รอนเดียว
อ๋อ อ๋อ อยู่ที่การแบ่งผม
ใช่จะใช้แค่รอนข้างละแกนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะใช้ข้างละแกน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะได้เห็นกันแน่นอนเทคนิคการดัดผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าพี่ออนพูดอย่างนี้หลายๆคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวช่วงหน้าได้ชมกันแน่นอนค่ะกับ Healthy and Beauty ใครอยากดัดผมสไตล์เกาหลีช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาอยู่ในช่วงที่2ของรายการแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงแรกก็ช่วงนี้จะได้เห็นเทคนิคการม้วนผมสไตล์เกาหลีแล้ววันนี้เราจะดัดแบบดิจิตอลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เราเริ่มกันที่อันนี้คือนางแบบได้
ได้ใส่น้ำยาคลายร้อนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็สระเรียบร้อยพร้อมที่จะ
ค่ะ
ม้วนดิจิตอล
ค่ะพร้อมที่จะม้วนค่ะ
อันนี้คือหน้าตาแกนนะคะ ที่บอกไปว่ามี4ไซส์
ค่ะ
คือไซส์ใหญ่แล้วก็ไล่ลงมา
ค่ะ
จนถึงไซส์เล็กนี่นะคะ4 ไซส์
ค่ะ
อันนี้พี่ออนจะใช้ไซส์ไหนคะ
ใช้ไซส์ใหญ่ค่ะ
ใช้ไซส์ใหญ่สุด
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่สุดที่พี่ออนเลือกนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มทำเลยใช่ไหมคะพี่ออน
ค่ะก็จะแบ่งผมด้านหน้ามาม้วนก่อนนะคะ
อันนี้เทคนิคคือยังไง อย่างรูปหน้าน้องเขาเป็นแบบนี้พี่ออนจะใช้ยังไงคะ
รูปหน้าน้องเขา เล็กแต่มีแก้มเล็กน้อยแต่อันนี้จะดัดสไตล์เกาหลีโดยเป็นแนววางแกน
แนววางแกนแบบแนวนอน
ใช่ ใช่
ค่ะ
แต่ปกติอะถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแหละหรือว่าทั่วๆไปเราจะต้องวางแกนแบบตั้งแกนนะคะแต่วันนี้เราจะวางแบบแนวนอนนะคะ
อันนี้ออกมาแล้วน้องเขาจะหน้าเรียวขึ้นหรือว่าจะเป็นยังไงคะ
ใช่หน้าเรียวแล้วเขาก็จะดูสูงขึ้นด้วยค่ะ
จะดูแบบหน้ายาวขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ดูรูปหน้าน้องยาวขึ้นค่ะ
พออันนี้เราก็จะใช้แกนใหญ่
ใช่ใช้แกนใหญ่ค่ะ
ซึ่งพี่ ก็อยู่ที่การ แบ่งผมด้วยใช่ไหมคะพี่ออว่า
ค่ะอยู่ที่การแบ่งผมค่ะด้านหน้าเราก็ส่วนมากจะแบ่งให้ลูกค้าก็จะส่วนมากก็จะใส่แค่แกนเดียวอะค่ะ เพราะว่าส่วนมากวัยรุ่นจะไม่ชอบลอนมากด้านหน้า
ค่ะ ก็คือใช้แกนใหญ่สุด
ใช่ใช้แกนใหญ่สุดค่ะ
อันนี้พี่ออนสามารถกะได้เลยไหมคะว่า ผมน้องขนาดนี้จะใช้แกนกี่ลอนอะไรอย่างเงี้ย
กะได้เลยค่ะก็ ใช้แค่8แกนนะคะอันนี้เราจะใช้แค่8แกนนะคะ
อ๋อ ตรงนี้ก็ตอบว่า ง่ายๆเลยคือ ใช้จับแบ่งผมแบบทีเดียวเยอะ
ใช่ ซึ่งดัดทั่วไปไม่สามารถจะแบ่งผมได้
ๆเยอะขนาดนี้
เยอะขนาดใช่แต่ถ้าเป็นดิจิตอลเราจะสามารถ ม้วนผมหนาๆได้เลยค่ะ
ทำไมถึง ดิจิตอลถึงสามารถม้วนผมหนาได้เลยอะคะใช้แรงไฟฟ้าหรือยังไงคะ
ใช่ใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะคะ
อ๋อเวลาพี่ออนพันยางทำไมถึงต้องพันแบบเป็นลูกไขว้อย่างเงี้ยคะ
ค่ะเพื่อจะรับน้ำหนักผมอะถ้าเกิดว่าเรา พาดยางมาธรรมดาผมก็จะห้อยหนักค่ะรับน้ำหนักไม่ไหว
อืม คือข้างหน้าแค่2แกนแล้วก็ข้างห่ลัง
ใช ข้างหลังก็6อะค่ะ
อ๋อข้างหลังก็6คือข้างบน
ค่ะ
ไล่ระดับลงไป ที่พี่ออนบอกตั้งแต่ช่วงแรกก็คือข้างหน้าเราจะใช้แค่2แกนม้วน
ใช่
ซึ่งเราต้องทำไมถึงต้องมีการล้างอะไรนะน้ำยาคลายรอนก่อนนะเพื่อที่จะทำ
ใช่ต้องคลายลอนผมเก่าลูกค้าออกอะค่ะ
อ๋อจะได้ไม่ทับ
แล้วเราก็มาเริ่มดัดใหม่
ตัวนี้คืออะไรอะคะพี่
ตัวนี้คือตัวป้องกันไม่ให้ความร้อนถูกศีรษะลูกค้าค่ะ
อ๋อ แกนผมที่สีขนาดนี้คือดูตามรูปหน้าใช่ไหมคะพี่ออน
ค่ะดูตามรูปหน้าแล้วก็ลูกค้าอยากได้หยิกมากบางทีเราก็ต้องคือดัด ไม่จำเป็นต้องดัดแกนเดียวทั้งศีรษะนะคะไซส์เดียวสามารถดัดสลับได้นะคะ
อ๋อ
สลับลอนได้ค่ะ
เหมือนกับให้ผมดูมีมิติขึ้นป่ะคะ
ใช่สามารถดัดสลับได้
ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องใช้เราอยากหยิกมากอันนี้เราต้องใช้แกนไซส์ไหนอะคะ
อยากหยิกมากก็จะใช้ไซส์เล็กผสมกลางอะค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากเป็น volume ก็ใช้ใหญ่
ใช่ใช้ใหญ่ผสมกลางด้วยก็ได้ค่ะ ลอนไม่จำเป็นต้องใช้ลอนเดียวนะคะ
อ๋อ ค่ะ ปกติแล้วเวลาดัด volume ก็คือเวลาดัดไปเหมือนจะเป็น volume อย่างนี้เราจำเป็นไหมคะที่จะต้องแบบ ไปใช้แกนไฟฟ้าให้เข้ารูปอีกหรือยังไงอะคะ
ม้วนเหรอคะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นแล้วค่ะ อันนี้แกะมาน้องสามารถดูแลเองที่บ้านได้เลยค่ะ
ใช้เวลาระยะเวลา ในการ
เข้าเครื่องถ้าผมหนาแบบนี้ก็ประมาณ
เข้าเครื่อง
45 45 90ประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะ ต้องอยู่ในเครื่องประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม ชั่วโมงครึ่งแล้วอย่างนี้
ใช่
ของโปรแกรมเครื่องอะคะต้องแบ่งเป็นเส้นผมไหมว่า
ก็ ใช่แบ่งอย่างสภาพของน้องเขาเนี่ยแบ่งไปที่ผมแข็งแรงอะค่ะ
อ๋อ ซึ่งก็ต้องอยู่ด้วยถ้าเกิดสมมติว่าผมเสียมาเราก็ต้องผมอ่อนแอ่
ใช
เอาเป็นว่าเดี๋ยวอันนี้เราก็จะ ให้พี่ออนม้วนเก็บผมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอเก็บผมเสร็จแล้วจะมีเทคนิคในการ เข้าเครื่องยังไง
ค่ะ
พอเราม้วนผมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พี่เขาก็จะทำการเสียบเข้าเครื่อง นี่คือเครื่องดิจิตอลหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีสายระยงระยะ นี่คือไฟฟ้าจะออกมาทางเส้นสายอันนี้ใช่ไหมคะที่เราจะทำ
ค่ะเป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆค่ะ ไม่อันตรายนะคะ
ค่ะ ก็คือในส่วนของบริเวณแกนนี่ก็คือเป็นส่วนที่รับไฟฟ้าในการดัดผมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือน้ำยาตัวที่เรา คลายผมที่เราล้างแล้ว
ค่ะ
จากนั้นก็มาม้วนโดยการใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
ส่วน เครื่องอันนี้ ทำงานยังไงอะคะ ก็คือเสียบทั้งสองด้านหรือว่า
ค่ะเสียบด้านเดียวค่ะแกนหนึ่งก็เสียบด้านหนึ่งค่ะ
อ๋อด้านเดียว อ๋อ
จริงๆแล้วถ้ามีลูกค้าสองคนเราสามารถดัดเครื่องนี้ดัดได้สองศีรษะเลยนะคะ
อ๋อได้สองคือแยกเลย
นั่งคู่กันค่ะแล้วก็นั่งคู่กันได้เลยค่ะเพราะว่าแกศีรษะจะใช้ไม่กี่แกนนะคะ
อ๋อ ก็คือเสียบทางด้านที่เป็นไฟฟ้า ตรงนี้จะมีรูเสียบอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้คือเพิ่งเห็นหน้าตาจริงๆ เพราะปกติแล้วส่วนใหญ่เราจะเห็นในตามหนังสือหรือว่า
ค่ะ
ตามทีวี นี่ได้มาสัมผัสคือเหมือนแบบเป็นกระแสไฟ
ค่ะ ค่ะกระแสไฟฟ้าอ่อน
ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อ
ๆไม่เป็นอันตรายค่ะ
เรา
แล้วก็จะมาเปิดเครื่องนะคะ
อ๋อ
ก็แล้วแต่สภาพเส้นผมลูกค้าค่ะมันก็จะมีผมเส้นใหญ่แข็งแรงกลางผมเส้นกลางแล้วก็อ่อนแอมากตอนนี้เราจะไปที่ผมแข็งแรงนะคะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือเวลาลูกค้าเข้ามาก่อนที่เราจะลงเครื่องนี้
ใช่ ใช่
เราก็ต้องดูก่อนว่าสภาพเส้นผมลูกค้าต้องปรับเครื่อง
ใช่ ปรับเครื่องแล้วก็
ให้เป็น
ตัวน้ำยาก่อนใส่ก็ต้องปรับเช่นกัน
ว่าให้เป็นสภาพเส้นผมแบบไหน
ค่ะ อันนี้เราก็เลือกไปที่สภาพเส้นผมแข็งแรงแล้วก็ตั้งเวลาค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เครื่องอันนี้จะทำงาน45นาทีค่ะ45นาทีแต่ถ้าผมเส้นอย่างเงี้ยคือต้องทำงานถึง2รอบค่ะ
อ๋อ
เครื่องก็จะดับลง
คือพูดง่ายๆว่าเครื่องเนี่ยคือเซตไว้ที่ 45 นาที
ใช
อ่ยู่แล้ว
ถ้าลูกค้าผมเส้นเล็กแล้วก็รอบเดียว
อ๋อ ก็คือเซตเอาเป็นเข้าใจง่ายๆคือเครื่องเซตไว้ที่ 45 นาที
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าผมลูกค้าเส้นเล็ก 15 นาทีก็คือเราเสร็จเลย
ใช่ก็เรียบร้อยเสร็จเลย
เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมเส้นใหญ่อย่างลูกค้าผมเส้นใหญ่เราก็ต้องมาปรับเครื่องให้เป็น2รอบ
ค่ะใช่
เพื่อที่จะให้ผมลูกค้าเนี่ย เป็นลอนตามที่เราต้องการ
ใช่ แห้งกระชับค่ะเราถึงจะมาใส่ตัวล็อกใส่ตัวล็อกก็ไม่นานนะคะแค่10นาทีมันจะมาช้าขั้นตอนตรงนี้ค่ะ
ก็คือ
พอแห้งแล้วเราก็ต้องแกะออกค่ะ
อ๋อ ก็คือจะต้องรอแห้งด้วย
ใช่ต้องรอแห้ง
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าครบเวลาที่กำหนดแล้วผมยังไม่แห้ง
ก็ต้องเพิ่มเวลาค่ะ
เติมเพิ่มเวลาจนกว่าผมจะแห้งเลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอเวลา ว่า ผมลูกค้าได้ที่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแกะออกมาแล้วแกนจะได้แบบไหน
ค่ะ
เราต้องทำวิธีไหนต่อค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เริ่มจาก ถอดออกจากเครื่องแล้วก็มาเปลี่ยนแกนอันนี้เปลี่ยนแกนเพื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ เพื่อเราจะล็อกเส้นผมค่ะ
ค่ะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าแกนนู้นที่ใช้กับไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะโดนน้ำได้แต่อันนี้จะเป็นแกนธรรมดาจึงถอดออกแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็มีการล็อกน้ำยา
ใช่ ใช่ต้องถอด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
10 นาทีค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นการล็อกน้ำยา10 นาทีนะคะ
ค่ะแล้วก็ใส่ไปให้ทั่วตลอดทั้งแกนเลยนะคะ
อันนี้เราล็อกเพื่ออะไรคะ
ล็อกเพื่อให้ผมอยู่ตัวค่ะ
ค่ะ ก็คือให้เป็นลอนที่เราต้องการนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราดัดไฟฟ้ามาแล้ว
ค่ะวันนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะแค่10
ค่ะ
นาทีเราก็ไปล้างได้เลย
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่ออนทำการล็อก ลอนผมก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
ค่ะ
ล้างแล้วก็เซตออกมาคือขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วจะออกมาสวยเหมือนเกาหลียังไงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้หลังจากที่เราแกะลอนออกมาแล้วที่ทิ้งน้ำยาล้างผมเรียบร้อย
ล้างผมเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ออกมานะคะก็จะเป็นลอนแบบนี้เลย
ค่ะ อันนี้เรา
ซึ่ง ค่ะ
ก็จะใส่ลิปอินนะคะลิป contour อันนี้อาหารสำหรับผมดัดนะคะ
อ๋อค่ะ สำหรับผมดัดคือเป็นการบำรุง
ค่ะบำรุงผม
หลังจากการ
ค่ะ
ดัดผมแล้ว
ลูกค้าไปใช้เองที่บ้านได้เลยค่ะ
อืม ก็คือให้เห็นกันขนาดเปียกๆเลยนะคะว่าดัดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการส่องลอน
ค่ะ
อันนี้ก็ส่องเพื่อที่จะ
ให้ผมแห้งค่ะ
ให้ผมแห้งแล้วก็ลูกค้าก็จะได้เห็นเลยว่า
ค่ะ
ออกมาแล้วเป็นแบบนี้
ค่ะเวลาเราใส่ full volume เราก็ใส่ประมาณลูกปิงปองนึงค่ะ
อืม อันนี้เป็นตัวอะไร
ก็ เป็นตัว full volume เป็นโฟมอะค่ะวันนี้จะอยู่ทรง5ระดับนะคะ
อ๋อ
อันนี้ลูกค้าสามารถเอาไปใช้เองที่บ้านได้เลยค่ะอันนี้ดูแลได้เองเลย
อ๋อ
ลอนผมสวยมากอันเนี้ย
อืม
ลอนเหมือนม้วนไฟฟ้าแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ม้วนไฟฟ้านะนี่คือดัดดิจิตอลลอนจะชัดจริงๆ
ค่ะ
สวยกว่าม้วนไฟฟ้าที่ว่าคลายอีกสวยมากเดี๋ยววันไหนมันคิดมาเดี๋ยวพี่ออนดัดให้
อ๋อ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องมาหาโอกาสมาให้พี่ออน
อยู่ระยองไหมคะวันนี้ อยู่ไหมคะ
จัดการเปลี่ยนแปลงทรงผมให้ใหม่
อยู่ไหมคะเดี๋ยวคืนนี้ดัดให้เลยเอาสวยเลย
<laughs> อันนี้ก็คือออกมาเป็นลอนแล้วเราก็จะส่อง
ค่ะ
อุ๊ยแต่เป็นลอน
ใช่
คือไม่ต้องทำอะไรแล้วคือหลังจากนี้ไม่ต้องมีการไดร์ไม่ต้องมีการทำอะไรแล้ว
ค่ะ ใช่ แค่ส่องให้แห้งค่ะ
แค่ส่องให้แห้งอย่างเดียว
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องส่องลอน
อืม ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าส่องเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนค่ะ นี่เราต้องส่องให้ผมแห้งเลยใช่ไหมคะ
ก็แห้งก็ได้หมาดก็ได้ถ้าแห้งเวลาลูกค้าไปนอนมันก็จะอยู่แบบเนี้ยแบบที่ออกจากร้านไปมันก็จะอยู่อย่างนั้น
อื
แต่อันนี้คือจะสอนเทคนิคให้ลูกค้าคือถ้าลูกค้าไม่มีเครื่องส่องลอนเนี่ยเราก็จะใช้ให้มีวิธีการห่อผ้าคือสามารถทำได้เองเลยค่ะแค่ที่
ม อ๋อ เอาผ้าขนหนูมาห่อไว้เลยตอนที่เราสระผมเสร็จแล้วแล้วก็
ใช่ ใช่ ใช่
เซตต่างๆแล้วเราก็เอาผ้าห่อไว้
ใช่ใช่ ใช่ให้ลูกค้าทำเองได้ที่บ้านโดยไม่ต้องใช้เครื่องนี้
อื
เพราะเครื่องนี้ต้องส่องให้ลูกค้าบางทีลูกค้าอยากเห็นลอนค่ะ
ม อ๋อถ้าอยากเห็นลอนลูกค้าคือออกจากร้านก็อยากเห็นลอนเลยว่าตัวเองได้ลอนแบบไหนก็ต้องมีการส่องลอน
ใช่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  ใช่
อันนี้เราจะส่องแบบนี้ได้ใช่ไหม เหมือนเขาหดตัวขึ้นไป
ใช่ใช่แต่ว่าไม่หดนะคะผมไม่หด
เออแต่เหมือนกับแบบ
แต่ลอนมันจะสปริงดีดขึ้นนะคะ
เออทรงมันดีขึ้นค่ะ เป็นทรงเหมือนผมตุ๊กตาเลยอะ
ก็ลูกค้าดัดได้จริงอย่างเงี้ยลูกค้ายอมค่ะ
ค่ะ
ยอมที่จะมานั่งเสียเวลา3 ชั่วโมง
อ๋อ หมดเวลาแล้วค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะกิฟก็มีทรงผมสไตล์เกาหลีจากพี่ออนนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันใครที่สนใจมาหาพี่ออนได้ที่ไหนคะ
Hair Today ค่ะ
ค่ะขอบอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงค่ะ
ค่ะก็ 038614440ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็
ค่ะ
0813448998ค่ะ
ค่ะสงสัยหรือสนใจนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามกับทางร้านได้นะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้แล้วนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะกิฟกับพี่ออนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับสัปดาห์หน้ากิฟมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะสวัสดีค่ะ